โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆคนชาวเขาเจียววายนะ เห็นว่ามีโค้ดมาใหม่อีกแล้ว ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ น้องๆส่งมาฮะ อ้าวแลกโค้ดสำเร็จ แสดงว่าโค้ดนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอน อ่ะไหนลองอีกโค้ดสิ เฮ้ย ยังไม่หมดอายุนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้พี่เติมได้นะ เพราะว่ามีน้อง FC เอามาให้นะครับผมใน Discord นะ ถ้าใครอยากรู้ว่า Discord คืออะไร เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ก็ Discord พี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า community ของพี่นั่นเองครับผมนะ ก็ใช้สื่อสารกับ FC คนดูนู่นนี่นั่นแล้วก็เข้ามาพบปะคุยกันใน Discord เล่นเกมด้วยกันอะไรประมาณนี้เนาะ Discord ก็คือแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนั่นแหละที่ทำให้แบบพี่เข้าถึงน้องๆ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโค้ด2คนนี้ได้อะไรบ้างนะครับทุกคนมา เฮ้ย เป็นเหมือน อันนี้หรือเปล่าอวตารเปล่าใช่ไหมเนี่ย เป็นโลโก้อวตารลองรับสิ เฮ้ย น่ารักอะเนี่ย เกอร์ฟอนไลน์ MG36 เฮ้ยผมว่าเท่นะ ผมชอบอะไรที่มันสีแดงดำๆอยู่แล้วไง ถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียว เฮ้ย ขออนุญาตแคปภาพไว้เป็นหลักฐาน ปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อไปฮะ ต่อไปนี่เหมือนจะเป็นการ์ดใช่ไหม เออ เป็นการ์ดนะ ดูซิ เอ้ย ไม่ใช่นี่เก่า อันนี้ ปึ๊บ เฮ้ย เป็นการ์ดเหมือนกันสีเท่มากทุกคน แดงดำเลย บอกเลยว่าถูกใจแน่ๆ ถ้าใครเป็นสายนี้เนาะ มาแคปภาพเหมือนเดิมฮะ เก็บไว้ทำปก โอเคทุกคน ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะฮะ ไปเติมโค้ดด้วยนะ เพราะว่าพี่ก็เติมแล้วมันยังได้อยู่เนาะ ก็ตอนนี้พี่ก็บอกเลยว่าแคนของพี่ตอนนี้ มา พี่จะปิดเลยกัน เอาเฮ้ย ค้างทุกคนดูตรงนี้ นี่ฮะ เห็นไหมใส่ไปเลยฮะ แล้วก็ได้การ์ดเท่ๆมาด้วย ถือว่าเป็นของถามว่าเท่ไหมเท่นะ มันเป็นแดงดำมันเป็นธีมที่พี่ชอบมากเลยทุกคน พี่วันนี้จะพูดถึงเรื่องแคนนะผมนะ ก็บอกเลยว่า ตอนนี้แคนพี่เนี่ยนะ มาถึงโล่สีแดงแล้วทุกคนนะทำมาได้ประมาณกี่สัปดาห์5สัปดาห์แล้วนะครับผมนะ เพราะสัปดาห์แรกไม่ได้ทำนะ ก็5สัปดาห์นี้ก็เดือนกว่าแล้วใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่าเขาไม่รู้นะ เพราะว่ามันบอกว่าหมดเขตวันที่1เนี่ยนะ ก็คือปีหน้านั่นเองครับผม เพราะว่าอันนี้ก็วันที่27แล้วเนาะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จใน 991 นะฮะ น้องๆช่วยกันดันสงครามแคนดีมากเลยครับผมนะ ก็บอกว่าใครอยากเข้าแคนก็มาสมัครได้นะครับ แค่ war clan สัปดาห์ละ 10,000 แต้ม ไม่ก็ทำ season ดาว clan นะสัก 1,000 ดาวครับผมนะคือดาวหาได้จากการเล่น multiplayer เห็นไหมนี่คือดาวนะดาว clan เห็นไหมเล่น multiplayer 1ครั้งแล้วได้6เล่น BR ก็ได้6ถ้าใช้ CP นี่ไม่ต้องสนใจนะเอาแค่เล่นขยันเล่นพอเพราะว่ามันได้เท่ากันไง โอเคแล้วคนนะแกก็จะมีดาวเห็นไหม season ก็ถ้าใครต่ำกว่า 1,000 ก็บินครับผมนะเพราะว่าไม่ค่อยแบบช่วย clan อะไรเงี้ยเราจะบินออก clan ทันทีนะโอเค นะครับใครเข้าต้องขอคนที่ขยันนะครับเพราะว่าเวลาทำสงคราม clan แล้วเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าเครดิตตรงนี้ครับในร้านค้าแล้วเราก็สามารถมาซื้อของในร้านค้า clan ได้เห็นไหม เพราะว่าของพวกนี้เป็นของค่อนข้างจะ limited ไงเพราะว่ามันเขียนว่าเห็นไหมจำกัด S5 เงี้ยอย่างปืนตัวเนี้ยพี่ก็อยากได้มานานเหมือนกัน แต่ว่าพี่มีแต้ม clan น้อยไงเพราะว่าพี่เพิ่งมาเล่น ก็คือตอนนี้เราสามารถซื้อได้แล้วเพราะว่าทำมาหลายสัปดาห์โอเคเดี๋ยวเราซื้อนี่ไปเลยกัน บอกเลยว่าลายตัวเนี้ยเป็นลายที่ค่อนข้างที่จะสวยนะเห็นป่ะถึงมันจะเป็นของสีม่วงก็จริงแต่ว่ามันเป็น ลายที่สวยมากผมบอกเลยติดตั้งไปเลยฮะเอาไปใส่เลยฮะ ใน PR Zombie แล้วก็เห็นไหม ของธีมข้างล่างก็สวยนะเห็นไหมปืนเขียวๆพวกนี้เห็นไหมขวานเขียว น่าสะสมนะแล้วก็พี่จะซื้อเก็บไว้ให้หมดเลยฮะ ไปเลยแต่ตัวละครพี่ยังไม่เอานะ ใช่เพราะว่า point ไม่ถึงไงเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ครบนะฮะ ก็บอกเลยว่าถ้าเราจบ season นะตรงนี้ครับเราก็จะได้รับรางวัลตรงนี้ด้วยเห็นไหมถ้าจบ season นะพี่จะได้ตรงนี้ 10,000 ด้วยแล้วแถมได้กรอบสีแดงนะแต่ถ้าเป็นระดับ Legendary จะเป็นกรอบสีม่วงทองครับนะ พี่ก็เห็นคนแบบอลังการมากเรากดเข้าไปเป็นทีมเนี้ยเขาจะเห็นเราเฮ้ยเรามาเป็น clan นะอะไรเงี้ยกรอบมันจะสวยอลังการมาก ก็ ถามว่าดันขึ้น Legend ทันไหมไม่น่าทันนะผมว่าเพราะว่า Legend เนี่ยเขาเขียนว่าโล่ตรงเนี้ยต้องเป็น ไม่ใช่โล่ถ้วยอะถ้วยตรงนี้ต้องเป็น 6,500 นะน่าจะไม่ทันนะอาจจะ season หน้าพี่อาจจะทันนะครับผมนะเพราะถ้วยนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหม ตอนนี้ก็โอ้ยนี่ไง สงคราม clan ที่ได้แต้มคือสัปดาห์นี้พี่ได้แต้ม 5,800 เลยนะ เงินจำนวน clan ต่อสัปดาห์ ได้เป็นที่หนึ่งของที่แบบสุ่มเจอ ได้รับเยอะมาก มันเขาก็มีอธิบายบอก เต็มไปหมดนะ ถ้าใครสนใจสมัคร clan ก็สมัครได้เลยนะครับผมขอแค่ คนขยันนะครับแล้วก็เข้า Discord เป็นเพราะว่าพี่อยากทำ clan ที่อบอุ่นครับผม แล้วก็ขอแบบคนที่แบบสุภาพพูดจาเรียบร้อยนะเพราะว่า พี่ไม่อยากให้ ทำ clan มาเพื่อเบ่งใส่ใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเราทำ clan เพื่อ หาเพื่อนเล่นเกม อะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถมาติดต่อได้นะครับผมทิ้ง Facebook ไว้ให้ติดต่อโอเคไหม ก็ ก่อนที่พี่จะจากทุกคนไปนะทุกคนดูตรงนี้ก่อน นะสำหรับใครที่แบบมีแบบ CP เหลือนะผมบอกเลยคุ้มนะเนี่ยหมัดทองโคตรเท่โคตรตึง แล้วเนี่ย วันก่อนนะทุกคนรู้ไหมพี่จะเก็บ CP มาไปสุ่มวันนี้นะทุกคนเนี่ยไอ้กี่กรัมเนี่ยคือ มันสวยนะเห็นว่าปืนเนี่ย คือแบบโคตรสวยโคตรตึง จะบอกเลยว่า หมดแล้วครับผมเพราะว่าไปกดโดนตรงนี้ฮะไปกดโดนซื้อตรงนี้เลยฮะมันเด้งเลยครับพอกดปุ๊บมันเด้งมันไม่ขึ้นถามเตือนก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่ คือแบบพี่เผลอไปกดแล้วบอลได้อันนี้มาครับเป็นปืนตัวนี้มาทุกคนเห็นป่ะ เอวเลยฮะเป็นปืนที่พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะ จริงที่อยากได้คือตัว DL มากกว่าเพราะพี่ชอบเล่นสไนไงยิงไกลๆหล่อยเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ตู้อีกมากมายที่ เห็นป่ะเต็มไปหมดเลยพี่ก็ไปแอบไปเปิดมาแล้ว ดวงไม่ค่อยดีแล้วตัวนี้ นะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีแล้วผม ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะแต่ว่าถามว่า ไอ้ปืนเนี้ยเท่ไหม พี่ว่าเท่นะรูปทรงมันเท่ดีอะเอาจริงแค่อยากได้รูปทรงมันก็มาทำเป็นแบบปืนทองปืนเงินปืนเพชรเนี่ยพี่ว่าสวยนะ เนี่ยพี่ว่าจะเก็บตังค์ซื้อซะหน่อยไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่าแต่ตัวละครก็เท่นะให้ดูตัวละครดิ มันดูเหมือนแบบอนิเมะเลยนะแต่ไม่เมะมากนะแต่ก็เท่นะทุกคน นะเขาตัวละครชื่ออะไรแมนต้ามันดูแบบ เป็นผู้หญิงที่ขาวครับผมนะแค่ขอขาวก็เท่แล้วแบบดูผิวแบบเวลาแบบเล่นแล้วมันดูผิวอ่ะน่าจะแบบผิวผิวอะครับผมประมาณนั้น เฮ้ยมี skin ปืนด้วยแปลกๆจริงๆต้องได้สักตัวแล้วแหละนะจริง30กล่องใช่ไหมเนี่ยมันลดราคาทุกคนดูดิ70 75อันนี้ใส่ต้องเปิด กี่กล่อง60กล่องทุกคนผมว่าใช่ มันทำมาให้เปิด10กล่องเนี่ย10 30 10 20 30ก็คือ60กล่อง มันจะมีการันตีด้วยเปล่าเดี๋ยวขอดูนะ ใช่ไหมมีน่าจะมีแบบมีการันตีนะ ถ้าเขาเปิดให้เราเปิดแล้วจะมีแบบการันตีออก30การันตีออก60เงี้ยการันตีออก10ประมาณนั้นแหละพี่ว่าชัวร์โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนจริงๆนะฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ